Morning ค่ะ วันนี้อยู่ที่กาญจนบุรีนะคะ เราจะไปกินข้าวเช้ากันที่นี่ค่ะ มีแผนทริปนี้นะคะ เราจะเที่ยวกาญจนบุรีกัน 1 อาทิตย์ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 นะคะ จากฉะเชิงเทราเราก็มาทาง ขึ้น M81 ที่บางใหญ่นะคะ มาลงที่กาญจนบุรีเลยแป๊บเดียวก็ถึงค่ะ ตรงนี้ก็เป็นปตท.กาญจนบุรีปั๊มแรกเลยนะคะ ที่ลงจาก M81 ค่ะ เป็นปั๊มปตท.เปิดใหม่ทุกอย่างดีเลยค่ะ แต่ว่า รถเยอะอยู่นะคะ เพราะว่าลง M81 เขาเป็นปั๊มแรกเลยก็เยอะนิดนึงค่ะ
ไปด้วยกันไหม กับหัวใจที่เปิดบานหากในใจก็ต้องมี
โอ้มีตุ๋นมะระด้วย กับข้าวใหม่ๆน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ ตกลงเราสั่งเหมือนกันนะ เพราะว่ามันน่ากิน รสชาติดีค่ะ อร่อย ก็พอจะอิ่มกันบ้างแล้วนะคะ มื้อแรกค่ะ แต่ก็ยังไม่ค่อยอิ่มดีอยากกินโจ๊กอ่ะ เดี๋ยวดูว่าโจ๊กเป็นไงเนาะ เป้าหมายวันนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ไปทองผาภูมินะคะ ก็จะไปนอนบ้านอีต่องกันค่ะ ตามกันไปเลยค่ะ มาถึงแล้วนะคะ ร้านโจ๊กหลังป่าช้า ตั้มสาขา 8 ค่ะ เมนูมีหลายอย่างด้วยนะคะ นี่ ไม่ธรรมดา แค่ชื่อร้านก็น่ามากินแล้วนะคะ โจ๊กหลังป่าช้า ที่ชื่อเนี้ยก็เพราะว่าเขาอยู่หลังสุสานของสหประชาชาติค่ะ มาแล้ว โจ๊กหมูสับใส่ไข่แบบธรรมดานะคะ ต้องปรุงไหม
เค็มแล้ว
อร่อยมาแล้วนะ อร่อยอร่อยรสชาติดีกำลังดีไม่ต้องปรุงเลย ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวอิ่มกันแล้วก็ไปทองผาภูมิกันต่อนะคะ ไปค่ะ ผ่านร้านกาแฟโบราณนะคะ เอาซะหน่อยค่ะ แม่ค้าน่ารัก คุยเก่ง
เดี๋ยวไม่อร่อย
ตรงนี้ขายทั้งวันไหมครับ
ยันบ่ายสองเต็มที่แล้ว บ่ายสองแล้วไม่มีคนแล้ว มีแบบเก็บตกแล้วอะเที่ยงไปแล้วก็เงียบแล้ว
โอ้แม่ค้าชงแบบเข้มข้นมากแล้วจะได้กำไรไหมคะเนี่ย
แต่ก่อนมีเนาะ ค่ะ <laughs> ตามใจลูกค้าไง
ตามใจลูกค้า
ค่ะ เดี๋ยวไม่อร่อยต้องตามใจลูกค้า
แถมไส้อะไร
อันนี้เขาเรียกขนมเลยนะคะ นางหงส์ไข่หงส์
ไม่ใช่หรอก
เขาเรียกซาลาเปากับอีตุ้ยอะค่ะพี่
อีตุ้ย
ฮะ
อีตุ้ย
อีตุ้ย เหรอ
ขายไงขายไง
ก็เรียกซาลาเปาเพราะว่าใบละ5
ใบละห้า
เอา4ใบ
อ่า หวานสองเค็มสอง
เอา จ้ะ
รอรอรอไม่เป็นไร
หวาน2 เค็ม2ไม่ต้องรีบค่ะ
รีบเดี๋ยวไม่อร่อย
เดี๋ยวไม่อร่อย
ไปด้วยกันไหมกับหัวใจที่เบิกบานหากเหนื่อยใจก็ต้องมีความวุ่นวาย หากเหนื่อยกายก็ต้องพักลงตรงที่ใจ
มาถึงป้ายนี้แล้ว บ้านปีล็อกก็ต้องถ่ายรูปสิคะ
ฝันก็เป็นดังใจ ได้เดินทางท่องเที่ยวไปมีคนรู้ใจ ได้ความสุขกับการหยุดไขว่คว้าความคาดหวังทำให้เรานั้นต้องทุกข์ใจ
เรามาเริ่มต้น 399 โค้งกันค่ะ มีช่วงทางชำรุดนิดนึงนะคะ สั้นๆค่ะ ต้องแบ่งกันไปค่ะ ไปได้ทีละคัน ตรงนี้มีไหล่ทางชำรุดนิดหน่อยนะคะ ก็ใช้ทางเบี่ยงค่ะ มีเจ้าหน้าที่ดูให้นะคะ
นี่ไงเป็นเหวอะเห็นมันพังเลยนะ
เออเป็นเหวเลย
ตอนฝนตกอะตรงนี้เละเทะ
เออ ใช่ๆโอ้ก็น่ากลัวเนาะ ถึงจุดชมวิวกม.12 ค่ะ ดูวิวไปด้วยกันนะคะ
เสียคนเดียว
<laughs> ตอนนี้มาถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะคะ เป็นด่านทางเข้า เหมือนเดิมค่ะ ลุงเข้าฟรี ผู้ใหญ่ 40 บาทใช่ไหมคะ รถยนต์ 30 ผู้ใหญ่ 40 ค่ะ จากเมื่อกี้ขับเข้ามาศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามหาลายเซ็นกันค่ะ แล้วก็ประทับตราอุทยานด้วย ได้ตาประทับอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิแล้วค่ะ เป็นลายเซ็นเจ้าหน้าที่นะคะ ตั้งใจแวะมาทักทายน้องมะนาวนะคะ น้องมะนาวที่เป็นนกเงือกอะค่ะ เขาเป็นพนักงานต้อนรับที่นี่ คุยกับเจ้าหน้าที่แล้วว่าน้องมะนาวไปไหน เจ้าหน้าที่บอกว่าวันนี้ป่วยค่ะ เมื่อเช้านี้มีอาเจียนก็เลยไม่ได้ให้ออกมาต้อนรับแขกนะคะ ก็เลยอดเจอค่ะ เสียดายจัง
ลุงกับป้าพากันไป
ชมวิว550เมตร
เดี๋ยวเราไปจุดชมวิวกันค่ะ ประมาณ 550 เมตรนะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าเดินก็ได้ค่ะ แต่เราว่าเอารถไปดีกว่าค่ะ <laughs> ที่นี่เป็นเมืองที่ได้มีฉายาว่าอากาศหนาวและม่านหมอกนะคะ ตอนนี้เรากำลังไปที่จุดชมวิวค่ะ ตอนนี้อากาศเย็นจริงๆ ขับรถนี่ไม่ต้องเปิดแอร์นะคะ เปิดกระจกมาเลยค่ะ เย็นประมาณ 22-23 องศาเองนะคะ ขนาดมีแดดนะ จุดแรกเลยนะ เนินกูดดอย เนินช้างเผือกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิวกันค่ะ
ได้เดินทางท่องเที่ยวไปมีคนรู้
วิวดี ลมดี อากาศดีมาก โหลมแรงอะ ถึงขั้นหนาวเลยนะเนี่ย ดูใบไม้สิ เดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นจุดชมวิวเนินช้างพลายค่ะ ลุงรอถ่ายรูปแล้ว
กับความงามที่ไม่ต้องตกแต่งอะไร
วิวของอุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะคะ ก็จะเป็นเทือกเขาสลับซับซ้อนค่ะ มองออกไปก็จะเป็นเขาช้างเผือกนะคะ สวยจริงๆค่ะ แต่วันนี้เราไม่ได้มากางเต็นท์นะ เดี๋ยวเราจะไปนอนบ้านอีต่องกัน ไปกันต่อนะ บ้านอีต่อง เดี๋ยวไปนอนคืนนี้กัน
ลุงกับป้าพากันไป
ถึงแล้วปีล็อก คืนนี้เราจะจอดนอนกันที่นี่นะคะ โรงเรียนเพียงหลวง3ค่ะ ติดต่อคุณครูเอาไว้แล้ว คุณครูบอกว่า walk in ได้เลย เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ของเมื่อคืนนี้คนเยอะค่ะ ต้องจอง แต่ถ้าเกิดเป็นคืนวันอาทิตย์เนี่ย ก็ไม่มีปัญหา walk in ได้เลย อันนี้นะคะ เผื่อใครสนใจก็จะเป็นเบอร์ติดต่อที่โรงเรียนนะคะ 0513921 ค่ะ คุณครูน่ารักมากค่ะ อัธยาศัยดีเป็นกันเองนะคะ บริการดีมากด้วยค่ะ น่ารัก จากประตูเข้ามานะคะ ซ้ายมือก็จะสามารถกางเต็นท์ได้ค่ะ มีพื้นที่อยู่ไม่เยอะนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ไม่มีใคร แล้วก็คุณครูบอกว่าให้มาจอดได้เลย ส่วนบนลานปูนเนี่ยค่ะ ก็ใครที่สะดวกก็สามารถจอดนอนได้เลยนะคะ บ้านพักก็จะเป็นในอาคารเนาะ แต่ว่าวันนี้เราเอาน้องแวววาวมาแล้วเราก็นอนในรถกันค่ะ ก็สบายๆโรงเรียนเพียงหลวง3นะคะ ก็เป็นพระดำริในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะคะ ก็ท่านก็ใส่ใจถึงการศึกษาค่ะที่สำหรับพื้นที่ห่างไกลนะคะ ก็จะได้เรียนหนังสือกันในที่ใกล้ค่ะ แท้งน้ำของโรงเรียนนะคะ อันนี้ก็จะเปิดน้ำเปิดไฟให้เราใช้ช่วง 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มค่ะ เราเลือกจอดใกล้ห้องน้ำเลย พอซ้ายมือเข้ามาจากประตูก็จอดได้เลยนะคะ พื้นที่เรียบดีค่ะ จอดติดห้องน้ำ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้อาบน้ำไหมนะคะ น้ำน่าจะเย็นมากค่ะ ห้องน้ำก็เป็นแยกชายหญิงนะคะ สีสันสดใส สีชมพู มีอ่างล้างหน้ามีกระจกให้ แล้วก็ส่วนในห้องน้ำนี่ก็มีเป็นแบบนี้ มีนั่งยอง ห้องนี้เป็นชักโครกด้วยส่วนอาบน้ำนะคะก็สามารถตักอาบก็ได้หรือว่าใครจะอาบเป็นฝักบัวก็ได้ แต่ว่าฝักบัวเนี่ยต้องอาบตอนที่เขาเปิดไฟเปิดน้ำให้เราใช้นะคะ ถ้าเกิดตักอาบเนี่ยก็มีตลอดค่ะ เพราะว่ามีคุณครูเขาจะเปิดน้ำไหลไว้ให้นิดๆนะคะ เป็นน้ำสำรองเนาะ ปูที่นอนเสร็จแล้วค่ะ วันนี้เราจะนอนในรถกัน
หากเหนื่อยใจก็ต้องมีความวุ่นวาย หากเหนื่อยกายก็ต้องพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลายในวันนี้ชีวิตที่ฝันก็เป็นดังใจ อยากเดินทางท่องเที่ยวไป
อันนี้ที่เป็นทางเข้าบ้านอีต่องนะคะ ที่เราถ่ายรูปกันเมื่อกี้ค่ะ พอฝั่งตรงข้ามนะคะ มันก็จะเป็นเหมืองปิล็อกค่ะ สมัยก่อนนี้ก็เป็นองค์กรเหมืองแร่เกษตรอุตสาหกรรมนะคะ ที่มีความรุ่งเรืองในสมัยก่อนค่ะ เดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ อุ๊ยดอกไม้สวย เดินเข้ามาเราก็จะเห็นเป็นเครื่องจักรสมัยก่อนที่ใช้ทำเหมืองแร่นะคะ เป็นของโบราณ แล้วเขาก็ยังมีวางไว้ให้เราดูอะค่ะ โห วิวสวยมาก วิวดี
แค่ขับรถออกไปไม่ต้อง
มาถึงตรงนี้เราก็จะมีเห็นป้ายประชาสัมพันธ์ มีน้ำตกปีล็อก มีปลาคาร์ฟ มีลูกออสยักษ์เรือรับรองอุปกรณ์ทำแร่ เนาะ ขวามือนี้เป็นบังเกอร์นะคะ
ก็ต้องมีความวุ่นวาย
จัดแต่งไว้อย่างสวยเลยค่ะ เดินเข้าไปดูบังเกอร์กันที่มีอะไร
มันผ่อนคลายในวันนี้ชีวิตที่ฝันก็เป็นดังใจ
อ๋อ ก็จะเป็นหินใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีช่อง โอ้โห เพราะช่องนี้เราก็มองไม่เห็นนะคะ เอากล้องสอดออกไป เราตัวเตี้ย สูงแค่163 มิดหัว เขย่งแล้วยังไม่เห็นเลยค่ะ เดินเลี้ยวขวาเข้ามา เรือนไม้นี้เป็นที่ทำการสมัยก่อนค่ะ แล้วก็มีรถโบราณโบราณ
พากันไป ให้ด้วย
ตรงนี้มันน่าจะเป็นที่เก็บวัสดุของคนสมัยก่อนนะคะ เป็นอุปกรณ์คล้ายๆที่รีดเหล็กอะค่ะ มีท่อด้วย
หากในกายก็ต้องพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลายในวันนี้ชีวิตที่ฝันก็เป็นดัง
มีป้ายห้ามกางเต็นท์ในบริเวณนี้ด้วย
เดินทางท่องเที่ยวไปมีความ
เดี๋ยวข้างในมีอะไรลองเดินเข้าไปดูค่ะ
หยุดความคาดหวังที่ทำให้เรานั้นต้อง
อ๋อ ลุงบอกว่านี่คือแร่ควอตซ์ค่ะ
สิ่งใดแค่ขับรถออกไปไม่ต้องรีบต้องร้อน เก็บความสุข
มาถึงบ่อปลาคาร์ฟแล้วค่ะ มีป้ายบอกว่าห้ามให้อาหารปลานะคะ โอ้โห น้ำใสมากเลยอะ สวย สวยมาก
ลงกับป้า พากันไป
เป็นเหมือนสระมรกตเลย เนาะ
นี่ไงลูกออสตัวใหญ่โอ้โห ไม่เห็นว่าลูกออสตัวให่ญ่
นี เขาว่ายกันไปสระสองตัว ไหนลูกออส
นี่ไง
โอ้ลูกออสยักษ์จริงด้วย ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นไหมอ่ะ มีลูกออสยักษ์จริงๆด้วยนะคะตัวเบ้อลึบเลยอ่ะ
เมื่อกี้มันขึ้นมาหายใจ ปลาเนี่ย
อันนี้ซูมเข้ามาแล้วนะคะแต่ว่าไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าอ่ะ
ไปด้วยกันไหมกับหัวใจที่เบิกบาน
เป็นลูกออสยักษ์ดำๆ บะลึบเลยอ่ะ
หากเหนื่อยใจก็ต้องมีความวุ่นวาย หากเหนื่อยกายก็ต้องพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย ในวันนี้ชีวิตที่ฝันก็เป็นดังใจ
นู่นข้างบนก็มี
เดินมามีตาน้ำนะคะไหลลงมาค่ะ ทางเดินที่เราเดินอยู่เลยค่ะ แล้วก็ซ้ายมือก็จะมีน้ำตกน้อยๆนะคะ ร่มรื่นดีค่ะ
แค่ไม่ได้ต้องการสิ่ง
เห็นแดดแรงๆอย่างเงี้ยแต่ว่าลมเย็นมากบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ไปเดี๋ยวเราเดินกลับออกไปค่ะตอนนี้4 โมงละ
จึงไม่ต้องตกแต่งอะไร
จากเหมืองปิล็อกนะคะเราก็มาเดินริมน้ำค่ะ นี้ฝั่งตรงข้ามนี่ก็เป็นโซนจอดรถ ส่วนฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นโซนบ้านพักเนาะ มีเพียบเลยวันนี้วันอาทิตย์นะคะก็ว่างเยอะค่ะ Walk in ได้เลย มีสะพานข้ามไปฝั่งนู้นนะคะตอนนี้เราเดินอ้อมมาที่ ฝั่งตรงข้ามที่จอดรถเมื่อกี้นะคะ ดูบรรยากาศฝั่งนู้นค่ะ สวยงาม บรรยากาศดีลมแรงนะคะ เป็นเมืองเล็กๆน่ารักค่ะ หนึ่งไฮไลท์ของที่นี่นะคะก็แผ่นป้ายไม้นี่แหละค่ะ ตรงนี้เป็นสะพานเหมืองแร่ค่ะ ตรงสะพานเหมืองแร่นะคะก็จะเป็นที่จุดที่เราจะมาขึ้นรถนำเที่ยวของบ้านอีต่องนะคะ ตอนนี้รออยู่ค่ะเขาบอกว่า12คนเต็มอ่ะเขาถึงจะออก ตอนนี้ได้7คนแล้วค่ะเราจะไปเที่ยว3จุดนะคะ70บาทค่ะก็จะมีเนินช้างศึกช่องมิตรภาพแล้วก็เนินเสาธงนะคะ ตอนนี้เรามาถึงช่องสายสัมพันธ์นะคะ ไทยเมียนมาค่ะ โอเค ก็จะเป็นสุดเขตประเทศไทยช่องมิตรภาพค่ะ
ครับครับ
ตรงนี้เราก็เดินเข้าไปได้เลยนะคะ รถนำเที่ยวบอกว่าเราสามารถเดินได้สุดเลยค่ะ ธงนี้เป็นธงของพม่านะคะ
ได้เดินทางท่องเที่ยวไปมีความสุข
ตรงนี้เนินเสาธงนะคะ จุดประสานสัมพันธ์มิตรภาพมิตรนิรันดร์ไทยเมียนมาค่ะ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นของพม่านะคะ
สุขที่แท้จริงๆแล้วแค่ไม่ได้
บันไดสูงมากอ่ะ สงสารหัวเข่าป้า ลุงนำไปแล้ว
เก็บความสุขได้จากข้างทางต้นไม้
หอบค่ะ บันไดชันมากเลย ถึงแล้ว ด้านบน
ความวุ่นวายที่ผ่านมา กับป้าพากันไป
มองออกไปทางนู้นเป็นฝั่งพม่านะคะ วิวดีค่ะ เป็นภูเขาสลับซับซ้อน นี่นะคะ รถคันนี้ที่เราขึ้นมาค่ะ ตอนนี้เรามาถึงเนินช้างศึกแล้วค่ะ เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นมองเห็นเป็นเทือกเขาตะนาวศรีนะคะ เขตสันปันน้ำ นี่ตรงนี้เป็นค่ายของฝั่งพม่านะคะ ที่เราขึ้นไปเมื่อกี้ค่ะ ที่เราไปดูเสาธงกันนะคะ นี่เป็นถนนที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ ลมแรงมากเลยอ่ะ อากาศเย็นทั้งที่แดดร้อน แต่วิวนี่จึ้งมากค่ะ
ความสุขกับการหยุดไขว่คว้าหยุดความคาดหวังที่ทำให้เรานั้นต้อง
ตรงนี้เป็นฐานปฏิบัติการช้างศึกนะคะ ตอนนี้ไม่อนุญาตให้เข้าไปที่ฐานปฏิบัติการนะคะ ก็จะมีป้ายห้ามเข้าด้วย
ไม่ต้องรีบต้องร้อนเก็บความสุขได้จากข้างทางต้นไม้ใบหญ้าทะเลภูเขาความงามความงามของธรรมชาติที่ไม่ต้องตกแต่งอะไร ปล่อยวางความวุ่นวายที่ผ่านมา ลุงกับป้าพากันไป
รอสักพักหนึ่งเดี๋ยวรอดูพระอาทิตย์ตกดินกันนะคะ
ป้าพากันไปโอ้ หากในใจก็ต้องมีความวุ่นวาย หากในกายก็ต้องพักลงตรงที่ใจ
กลับมาจากเนินช้างศึกนะคะ หิวอีกแล้วค่ะ ไปหาอะไรกิน เดี๋ยวดูซิว่าอะไรน่าจะอร่อย คนนี้ชื่อขุมทรัพย์ค่ะ อันนี้เป็นร้านโรตีบ้านฉันปีล็อกนะคะ ขุมทรัพย์น่ารักมากเลยค่ะ
เก็บความสุขได้จากข้าง
โอ้สติกเกอร์เพียบ
ทะเลภูเขาความงามความงามของธรรมชาติ สุขที่แท้จริงๆแล้วแค่ไม่ได้ต้องการสิ่งใดแค่ขับรถออกไปไม่ต้องรีบต้องรอเก็บความสุขได้จากข้างทางต้นไม้ใบหญ้าทะเลภูเขา
ตกลงจบที่ครัวเจนีนะคะ
อะไร ปล่อยวางความวุ่นวายที่ผ่านมา
เมนูแรกของเรามาแล้วค่ะ ผัดฉ่าปลาคังนะคะ ลุงชอบแซ่บๆ กระชายหอมมากเลยถึงเครื่องมากเลยค่ะ ตอนนี้ระดับความหิวเนี่ย10เต็มนะคะ ตามด้วยกุ้งทอดซอสมะขามค่ะ
ลุงกับป้าพากันไป ไปด้วยกันไหมกับหัวใจที่ปากบานหากเหนื่อยใจก็ต้องมีความวุ่นวาย หากเหนื่อยกายก็ต้องพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย ในวันนี้ชีวิตที่ฝันก็เป็นดังใจ ได้เดินทางท่องเที่ยวไป มีคนรู้ใจ ได้ความสุขกับการหยุดไขว่คว้า ความคาดหวังทำให้เรานั้นต้องทุกข์ใจ สุขที่แท้จริงๆแล้วแค่ไม่ได้ต้องการสิ่งใดแค่ขับรถ
กินข้าวอิ่มแล้วจุดตะเกียงแล้วก็ ปิดท้ายด้วยโรตีบ้านฉันปีล็อกนะคะ ที่เราเป็นบ้านของเจ้าหมาน้อยขุมทรัพย์นะคะ แต่ว่าตอนนี้ขุมทรัพย์เข้าบ้านไปแล้ว นี่ ของเราสั่งเนยนม2อันค่ะ คนละอันกับลุง
ที่ผ่านมา
อาบน้ำเรียบร้อย 3 ทุ่มกว่าแล้วค่ะ ตอนนี้ 17 องศา กู๊ดไนท์นะคะ บ๊ายบาย นอนก่อนพรุ่งนี้เจอกัน Morning ค่ะ ตอนนี้เกือบ7โมงแล้วนะคะ หลับกันยาวๆค่ะ สบายมาก ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 13 องศา ดีค่ะ นอนในน้องแวววาวอุ่นมากค่ะ นักเรียนเคารพธงชาติแล้วก็มีสวดมนต์ตอนเช้าด้วยค่ะ มีแปลเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ สุดยอดเลย เช้านี้เรากินข้าวที่ร้านปีล็อกพาเพลินนะคะ ต้มเลือดหมูรสชาติดีค่ะ เติมน้ำส้มอย่างเดียวก็คืออร่อยเลยใช้ได้ เดินเที่ยวตลาดนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะกลับกันแล้วค่ะ เดินทางกันต่อ ต้องขอขอบคุณโรงเรียนเพียงหลวง3นะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณครูที่มาต้อนรับอย่างดีค่ะ ห้องน้ำสะอาดเรียบร้อย แต่น้ำเย็นมาก ค่ากางเต็นท์แค่คนละ 100 บาทค่ะ อย่างเรามาจอดนอนก็คนละ100เหมือนกันนะคะ สะดวกค่ะ เราจะไปกันต่อนะคะ Next Station ลานกางเต็นท์วังปะโทค่ะ แล้วพบกันนะคะ